กันนี้เมื่อปีที่แล้วเราได้สาวสวยหนึ่งคนครับที่เป็นเจ้าของตำแหน่งธิดาส้มโอ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และในวันนี้ครับเธอจะได้มาส่งต่อหน้าที่ที่เธอภาคภูมิใจให้กับน้องๆและก็รอต้อนรับน้องๆเข้าสู่ในครอบครัวของธิดาส้มโอเมืองสูงเนินท่านแขกผู้มีเกียรติครับผมขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องเจ้าเอ๋ยนางสาวภูสนิสาหน่อพรหมตำแหน่งธิดาส้มโอเมืองสูงเนินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ
สวัสดีค่ะ เจ้าเอ๋ยนะคะ นางสาวบุษานิสาหน่อพรมค่ะ วันนี้นะคะ เจ้าเอ๋ยรู้สึกตื่นเต้นและเป็นเกียรติมากๆเลยนะคะ ที่ทุกคน ได้ที่เอ๋ยได้มายืนอยู่ตรงนี้ ที่เอ๋ยได้เป็นธิดาส้มโอนะคะ เอ๋ยก็อยากจะขอบคุณพี่ๆกรรมการและอยากจะขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่มาร่วมงานนี้ แล้วก็ใครที่มาร่วมงานในนี้นะคะ เอ๋ยอ่ะอยากจะแนะนำเลยนะคะ ก็อยากให้ อยู่ในปะปะอยากให้ทุกคนสืบทอดประเพณีประเพณีนี้ต่อไปนะคะ ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็เอยก็อยากจะแนะนำให้ทุกคนนะคะ ท่องเที่ยวในสถานที่ท่องเที่ยวสูงเนินกันเยอะๆเลยนะคะ ก็ใครนะคะที่กำลังตามหาสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ เอยก็อยากจะแนะนำเลยค่ะ ซี หนึ่ง and ซี สอง Farm to Cafe นะคะ ใครที่จะไปเที่ยวนะคะ เอยก็จะบอกว่าซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ แล้วก็ใครที่ไปนะคะจะบอกว่าผู้ต้องพูดว่ามาจากธิดาส้มโอนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
เสียงปรบมือให้กับน้องเจ้าเอ๋ยนะครับนางสาวภูสนิสาหน่อพรหมเจ้าเอ๋ยขาไปด้านหน้าอีกสักหนึ่งรอบยืนโชว์ตัวนะครับสักประมาณสองชั่วโมงนะครับ ยาวไปใช่ไหมฮะ <laughs> เพราะว่า ถ้าท่านจำได้นะครับปีที่แล้วน้องเจ้าเอ๋ยเป็นผู้ฉีกกฎนางงามธิดาทุกธิดาเลย หลายๆเบอร์เอิงเอยมาวันนี้เจ้าเอ๋ยโดนเอิงเอยกลับนะฮะ ทำให้มงลงหัวเธอเมื่อปีที่แล้วได้อย่าง สวยสดงดงามและเป็นเอกฉันท์นะครับนี่คือความภาคภูมิใจวันนี้เธอได้กลับมาบนเวทีที่เป็นบ้านเกิดของเธออีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่จะได้ส่งต่อ ตำแหน่งอันทรงเกียรติในงานประจำปีของอำเภอเราครับอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาท่านแขกผู้มีเกียรติครับขอเสียงปรบมือดังๆให้เธออีกครั้งครับเจ้าเอ๋ยภูสนิสารหน่อพรหมธิดาส้มโอเมืองสูงเนิน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ พบกับเธอได้อีกนะครับบนเวทีนางสาวนครราชสีมานะครับ เจ้าเอ๋ยบอกว่าจะไปประกวดต่อค่ะพี่บอกอย่างนี้นะฮะ โอเคครับตอนนี้หลังจากที่เราได้ อำลาไปด้วยภาพสวยๆของรุ่นพี่ น้องเจ้าเอ๋ย